พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมเยเรมีย์บทที่ สี่สิบหก ข้อที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด บันทึกว่า ยาโคบผู้รับใช้ของเราเอ๋ย อย่ากลัวเลย อิสราเอลเอ๋ย อย่าตกใจเลย เพราะนี่แน่ เราจะช่วยเจ้าให้รอดจากที่ไกล และช่วยลูกหลานของเจ้า จากแผ่นดินที่พวกเขาเป็นเชลย ยาโคบจะกลับมาและมีความสงบและความสบาย และไม่มีใครทำให้เขากลัว ยาโคบผู้รับใช้ของเราเอ๋ย อย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ ข้อคิดจากพระวจนะ หนุนใจผู้รับใช้พระเจ้า หนึ่ง อย่ากลัว อย่าตกใจ เพราะปัญหาหรือสถานการณ์ต่างๆ สอง พระองค์จะทรงช่วยเราให้รอด สาม พระองค์จะทรงช่วยลูกหลานของเราด้วย ครอบครัวและพงศ์พันธุ์ของเราจะได้รับการอวยพร สี่ พระองค์จะประทานความสงบและความสบายให้แก่ชีวิตของเรา ห้า จะไม่มีใครทำให้เรากลัวได้ เพราะพระเจ้าเองทรงอยู่กับเรา ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ